ครับตามติดชีวิตยายนะครับ มาดูอาการยายกันครับ เป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนนี้โอ้ ผมมาดูนะครับ ตอนตีหนึ่งนะครับ มาดูยายว่านอนหรือยังมาตื่นมาดูยายยืนอ้าปากครับผม ยายยืนนิ่งยืนอ้าปากเลยนะครับ เมื่อคืนนะครับ ผมตกใจเลยนะครับ โอ้งานเข้าอีกแล้วงานนี้ ก็ยืนอ้าปากเนี่ยครับ เอาได้เอาน้ำมันพืชนะครับ เอาน้ำมันพืชมาทาท้องให้ จะพายายออกเดินเลยนะครับ ยายเดินออกกำลังกายกลางดึกเลยครับผม เอายายไปถูต้นไม้นู่นที่ต้นไม้ที่เขาเคยถูนะครับ แล้วก็ถูน้ำมันพืชทาท้องไว้นะครับ กลัวยายท้องอืดนะครับแต่ยายขี้นะครับ ยายขี้เมื่อคืนยายขี้อยู่แต่ยายยืนอ้าปากนะครับ เหมือนยายเป็นอะไรไม่รู้นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนอ้าปากยืนนิ่งอ้าปากคือยาย ไม่มีขี้นะครับ แต่เมื่อคืนขี้แต่ยืนอ้าปาก เลยสงสัยกันนะครับกลัวยายท้องอืด แล้วยายเอาน้ำมันพืชนะครับมาทาท้องไว้ แล้วก็ผูกโซ่ยาวเลยนะครับ กลัวยายดันต้นไม้ล้มก็กลัวนะครับ ยายยืนนิ่งๆอย่างนี้นะครับไม่ค่อยสบายใจนะครับ ตาคุณยายก็ ยังน้ำตาไหลอยู่นะครับ น้ำตายังไหลอยู่แต่ไม่เป็นไม่เป็นฟองนะครับ เราจะไปดูขี้ยายนะครับ ว่ายายขี้มีไหม นี่นะครับ ยายก็ขี้นะครับ แต่มายืนอ้าปากนะครับ งงเลยครับผม เราก็เห็นยายผอมก็อยากให้กินหญ้าเยอะๆกินหญ้าเยอะแล้วก็มานิ่งอย่างนี้ครับผม ยืนนิ่งอ้าปากเลยเมื่อคืนครับโอ้ผม ตกใจมากเลยนะครับ กับพ่อมาปลุกพ่อมาดูอีก ให้พ่อบอกว่าให้พายายเดิน พายายเดินแต่เมื่อคืนนะครับ แล้วยายก็มานอนตอนตีสาม นอนแป๊บเดียวก็ตื่นอีกครับ ไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะครับ จะย้ายที่ใหม่ยังมาปวดท้องแล้วมั้งยายเป็นยังไงบ้าง แต่เช้ามายัง ดูดีอยู่ครับ หางสะบัดไปมาได้ครับ ทาน้ำมันพืชไว้นะครับทาน้ำมันพืชตรงท้อง ก็ผูกยายไว้ให้ยายเดินนะครับ เดี๋ยวจะไปเอากล้วยมาให้ยายกินนะครับ ไม่รู้ว่ายายจะกินกล้วยหรือเปล่าเดี๋ยวไปเอากล้วยมากันครับ เอากล้วยมาให้ยายนะครับ คงไม่เป็นอะไรมั้งครับเนี่ยเพราะว่ากินกล้วยได้นะครับ กินกล้วยกินอาหารเม็ดได้นะครับคงไม่เป็นอะไรมากนะครับ แต่มาตกใจเพราะยายยืนอ้าปากนี่นะครับ พอทุกครั้งที่ยายป่วยยายจะยืนอ้าปากค้างไว้นะครับ แล้วก็น้ำลายจะไหลน้ำไหลออกมาข้าง ตรงเนี่ย ตรงมุมปากตรงนี้นะครับ นี่ครับ น้ำไหลออกมาเนาะ ยายก็จะไม่กินอะไรเลยนะครับ ถ้ายายป่วยนะครับ ยายก็ยืนนิ่งเอากล้วยให้กินเอาอะไรให้กินก็ไม่กินนะครับ แต่อันนี้เอากล้วยมาให้กินยายกินอยู่ครับผม เอากล้วยมาให้กินยายยังกินนะครับแต่พ่อบอกว่าพ่อเอาอาหารเม็ดมาให้ ตอนเช้ายายก็กินอยู่ครับอาหารเม็ดแสดงว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ แต่มายายมายืนอ้าปากนี่ก็เลยตกใจกันนะครับเมื่อคืน นี่ครับผม ทำให้ตกใจแบบนี้นะครับคุณยายนะครับ เวลายายป่วยมายายเจ็บท้องมาสงสารยายมากนะครับยายจะ นั่งจะนอนเลยนะครับผม สาดูแลอย่างดีนะครับ ไม่ไม่อยากให้พลาดเหมือนครั้งก่อนนะครับกินเยอะแล้วก็ถ่ายไม่ออก เราก็เห็นยายผอมนะครับเรายายเห็นยายผอมเราก็อยากให้ยายอ้วน เราก็ให้หญ้ากินเยอะ ให้อาหารเยอะ เอาไปผูกกินหญ้าอ่อน กินเยอะก็มาปวดท้องอย่างนี้ครับมายืนอ้าปากนี่ก็ตกใจกันครับ แต่ก็ยังดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะครับกินกล้วยได้นะครับนู่นกล้วย เอามาให้หนึ่งกะละมังนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณแม่แม่พี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับผม ติดตามอาการยายวันหลังนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ